อเชิญพี่เหน่งค่ะ ขอเสียงปรบมือพี่เหน่งด้วยค่ะ ดีใจไหมมีมีความรู้สึกยังไงได้มาเห็นเสื้อแดงประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
สวัสดีครับ ผม มาจากระยองนะครับ ก็พี่กี้บอกว่าอาจารย์ธิดาจะมาญี่ปุ่น เพลินมีที่ว่างมาไหม ขาดคนถือกล้อง ขาดคนแบกของ ก็เลยมาครับ
พูดเล่น
คือจริงๆผมผมต้องบอกว่า ผมเป็นแค่ผู้ชุมนุมคนหนึ่งผู้ร่วมชุมนุม แต่ว่าผมชอบ เขาเล่าว่าผมชอบไปศึกษาไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเปล่า ที่ผมตามมาผมเพราะผมอยากจะรู้ว่า ความคิดของอาจารย์ธิดากับคุณหมอเหวงเป็นยังไง ที่เขาเล่าว่า บนเวทีพูดอย่างหนึ่งล่างเวทีพูดอย่างหนึ่งจริงไหม ผมก็พยายามเพื่อพยายามหาจังหวะว่างแล้วแย่คำถาม ซึ่งอาจารย์ก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะอาจารย์ก็รู้ตัวว่ากำลังโดนสัมภาษณ์ คือผมผมพยายามอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้ว ภาพที่เราเห็นน่ะเขาเรียกมายาจริงไหม ใช่ไหมฮะบางอย่างมันพูดไม่ได้ บางอย่างปิดเทปแล้วคุยกันได้
อันนี้บันทึกเทปอยู่นะคะ
ใช่ไหมฮะบางอย่างบางอย่างมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ผมผม ที่มาเนี่ยก็อยากจะรู้ว่า ทางญี่ปุ่นเนี่ยทราบข่าวว่าอยู่กันไกล แต่ระยองเนี่ยอยู่กันใกล้ แต่ไม่ออก ไม่ออกมาสู้ไม่ออกมาทำผมผมก็เลยคิดว่า น่าจะไปหาอะไรข้างนอกบ้านเข้ามามาช่วยในบ้านให้ในบ้านชนะ เพราะว่า สิบกว่าปีมาแล้วที่ประชาธิปัตย์ครองระยอง ไม่เจริญมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ ระยองควรจะเป็นที่แรกที่มีรถไฟความเร็วสูง เนี่ยผมนั่งมองสองวันแล้วนะเนี่ยกึ่งนั่งกึ่งนั่งนั่งเนี่ย ผมนั่งมองรถไฟฟ้าเนี่ยสองวันแล้วผมว่าเอ๊ะทำไมบ้านไม่มีสักทีวะ
นี่รถธรรมดา
ยังดีครับ ยังดีครับ
มีมี
บ้านผมไม่มีรถไฟนะครับ คนเขาคุยกันว่าเขาไปเที่ยวนู่นเขานั่งรถไฟไปผมไม่เคยนั่งรถไฟนะครับเกิดมาผมไม่เคยขึ้นรถไฟเลย บ้านผมไม่มีรถไฟนะครับที่ผ่านมาคือรถขนปูน มีสถานีรถไฟฟ้าเอ้ยสถานีรถไฟแล้วนะครับแต่เป็นรถขนปูนครับ ผมเคยไปติดต่อเขาจะอยากจะขอขึ้นรถ เขาบอกคุณก็นั่งบนแท้งปูนไปดิคุณจะบ้าเหรอ ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีรถไฟครับบ้านผม ผม รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมบ้านเราเป็นอย่างนี้ ก็เลยอยากจะมาชวนเชิญคนนู้นคนนี้ที่มีความรู้อะไรวันนี้ก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะครับ พี่ๆหลายๆคนยิ่งยิ่งพี่พี่นำชัยเมื่อเช้าเนี่ย ชอบมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาเอาไปก๊อปปี้เนี่ย เดี๋ยวสาธิตจะต้องเจออย่างเงี้ยครับเนี่ย ไปชูป้ายไล่ไล่สาธิตที่ด่าเรื่องเงินเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ย
คนระยองไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ แต่เอาเลยนะอย่าไอ้สาธิตอย่างเงี้ย
แต่นี่คนระยองเหรอ
ใช่ครับ
ระยอง
จริงๆตอนนั้นผมยุทีนึงแล้วแต่ว่าไม่มีใครกล้า แต่ตอนนี้ผมพยายามจัดตั้งองค์กรเหมือนกับพี่เนี่ยแหละฮะพยายามจัดตั้ง ให้เป็นคณะกรรมการแล้วก็เลือกตั้งกันปีละครั้ง ก็รวมกันได้สามสิบคนแล้วตอนนี้ ก็กล่าวว่า พอมันมีแล้วเนี่ยแบ่งแผนกกันแล้วก็กล่าวว่ามันต้องมีคนเห็นด้วยกับผมอะ ไปลุยสาธิตกัน พูดปากมากนะ เนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยนะโหผมว่านะระยองผมชนะแน่เลยนะพี่ ผมยอมรับพี่พี่สุดยอดเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอาประสบการณ์จากที่มาวันนี้นะครับเรื่องรถไฟ ไปคุยกับระยองกันเอาให้ระยองชนะขึ้นมาให้ได้ อย่างน้อยๆมีรถไฟความเร็วต่ำก็ยังดี ให้มันได้วิ่งให้มันได้นั่งกันบ้าง ขอบคุณครับ